แนวปฏิบัติในการเรียกรายงานข้อมูลหลักรหัสรายได้ NRPLS ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New GFMIS Thai ตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กค ศูนย์สี่หนึ่งสี่จุดสามทับวห้าสี่ ลงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กรมบัญชีกลางกำหนดแนวปฏิบัติในการเรียกรายงานข้อมูลหลักรหัสรายได้ NRPLS ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New GFMIS Thai ซึ่งเป็นรายงานที่ใช้สำหรับสืบค้นข้อมูลรหัสรายได้และรหัสบัญชีแยกประเภท เพื่อนำไประบุในขั้นตอนการบันทึกรายการจัดเก็บและนำส่งเงินรายได้ในระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New GFMIS Thai วิธีการเรียกรายงาน การเข้าสู่ระบบเมื่อหน่วยงานเข้าระบบ New GFMIS Thai เรียบร้อยแล้ว เลือกระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบรับและนำส่งรายได้ เลือกรายงานข้อมูลหลัก เพื่อเข้าสู่รายงานข้อมูลหลักรหัสรายได้ Income Code Account เลือกรายงานข้อมูลหลักรหัสรายได้ Income Code Account ระบบจะแสดงหน้าจอรายงานข้อมูลหลักรหัสรายได้ NRPLS ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รายละเอียดการเรียกรายงานรหัสรายได้ กรณีต้องการเรียกทุกรหัสรายได้ไม่ต้องระบุ กรณีต้องการเรียกรายงานเฉพาะบางรหัสรายได้ให้ระบุรหัสรายได้จำนวนสามหลัก เช่น แปดหนึ่งหนึ่ง ระบบจะแสดงรายได้เงินเหลือจ่าย หรือระบุเป็นช่วงเช่น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง จากนั้นให้กดที่ปุ่มแสดงรายงาน หน่วยงานสามารถ Export รายงานในรูปแบบ Excel และ พี ดี เอฟ ได้ โดยการกดเลือกที่ปุ่ม Excel หรือ พี ดี เอฟ ระบบจะแสดงรายงานตามคำสั่งงานของหน่วยงาน ตัวอย่างรายงานในรูปแบบ Excel ตัวอย่างรายงานในรูปแบบ พี ดี เอฟ โดยหน่วยงานสามารถเรียกรายงานดังกล่าวได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป